คนนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม World War เนาะสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็นี่จะเป็นการรีวิวเกมนี้ครั้งแรกเนาะไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ก็นั่นแหละครับฝากเพื่อนๆด้วยเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากลองเล่นดูก็สามารถไปหามาดาวน์โหลดเล่นกันได้เนื่องจากมันสามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้ด้วยเนาะใช้พื้นที่ในโทรศัพท์ก็ไม่เยอะไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เล่นได้ไว้เล่นตอนที่เบื่อๆว่างๆนั่นเองเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่า ไป ก็อันนี้จะเป็นการรีวิวโดยใส่หูฟังเนาะไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปยิงก่อนดีกว่า ก็พยายามอย่าให้มันปล่อยทหารลงมานะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะยิงลำบาก เอาชนะเฉย เอาไปนัดต่อไปกันเลยครับ มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆเนาะ RPG เหรอ ทหารพีชีพก็มา ก็เดี๋ยวมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเนาะ เรียบร้อย ก็โทรเรียกกำลังเสริมหน่อยครับ มาแล้วได้จรวดมาเพิ่ม รถถังเหรอ โดน เริ่มยากแล้วนะครับ เริ่มยากขึ้นมาหน่อยนึง ไปต่อกันเลย นี่นะครับไม่มีโฆษณามากวนใจด้วย อันนี้แบบไม่ยิงอัตโนมัติเนาะมันก็มีผมเลือกยิงอัตโนมัติ RPG ไปลงนรกซะ อันนี้โคตรทนนะครับ ไม่ทันครับ โอ้ ระเบิดพลีชีพ ขอกำลังเสริมหน่อยครับ กำลังเสริมเรามาแล้วเนาะ มาสิ มาสิ จรวด เริ่มยากแล้วนะครับ ไปยิงจรวด ตายไปซะ ไปครับ นัดต่อไป เห็นได้ชัดนะครับว่าจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆก็เอามาเล่นคลายเครียดได้ไม่รู้ว่าจะเครียดกว่าเดิมหรือเปล่า จรวดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวตาหน้าต้องออกไปซื้อจรวดเพิ่ม มาเอาตั้งแต่ต้นเลยครับกำลังเสริม มา เสบียงมาแล้ว ยิงพลร่มก่อน ก็วันนี้พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวพอหอมปากหอมคอถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับเดี๋ยว ลองมาพูดคุยกันเดี๋ยวอาจจะ มีการสร้างห้องเพื่อเล่นกันเนาะเพราะว่ามันมีระบบออนไลน์ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีการไต่อันดับจัดอันดับเหมือนกับอีกหลายๆเกมซึ่งข้อดีของมันคือเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์นั่นเองซึ่งมันอาจจะค่อนข้างดูง่ายเนาะเนื่องจากผมเคยเล่นครั้งหนึ่งแล้ว ในฝั่งของพวกอาวุธหรือว่าเนี่ยครับปืนกล ทั้งหลายเนี่ยผมอัพเลเวลจนเกือบเต็มหมดแล้วเนาะไอแบบของฟรีครับคืออัพเต็มเกือบทั้งหมดมันจะมีเฉพาะ ที่เป็น ซื้อด้วยตังค์หรือว่าอีเวนต์ต่างๆเท่านั้นนะครับที่ยังไม่ได้ปลดล็อกที่เหลือเนี่ยคือ นั่นแหละครับมีเงินอยู่เงินในเกมนะครับ 1.5 ล้านเห็นไหมครับสามารถซื้อได้ เกือบทุกกระบอกครับ เช่นนั้นแล้วก็นั่นแหละครับมันเลยดูง่าย จริงๆ